ประมาณ ห้า วันถ้าเกิดยิงไม่พลาดเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันเนี้ยเปิดไอตัวชาร์จเดียวตรงนี้นะครับผมได้ลุ้น สี่ ตัวเนี้ยหนึ่งครั้งนะครับผมเอาเลยเอาเลยไหมเอาเลยไหมขอเลยไหมเตโอครับผมมิลานมาแล้ว เฮ้ย แดงไปเถอะอย่างเงี้ย ไมเคิลโอลิเวอร์แจกแดงหน่อยครับไมเคิลโอลิเวอร์พูล
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ไอโหมด event co-op เนี่ยมีคนเล่นไหม คือน่าจะมีแต่ว่าข้อเสียคือมันต้องชวนกันมาเล่นนะครับ มันต้องจับคู่กันนะคือถ้ามันเหมือนแบบเกม อาร์ โอ วี Free Fire อะไรก็ดีคือแบบว่าสุ่มไปเจอคนอื่นๆ ใช่ป่ะ อันนี้มันมีแต่ Create Room นะครับ ก็คือสร้างห้อง หรืออีกอันหนึงก็คือ Search Room ซึ่งเราจะต้องมีเลขห้องของของเพื่อนเราของคนที่เรารู้จัก มันไม่สามารถที่จะกดเข้าไปสุ่มได้อะแบบเราไม่มีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยกดสุ่มไปไปเจอไปจับคู่กับคนอื่น ถ้ามันทำแบบนั้นได้จะดี แต่ผมว่าอนาคตน่าจะทำได้นะครับ ถ้าแบบนั้นได้ดีเลย ผมว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมีคนเล่นเยอะหรือเปล่านะครับ ใครเข้าไปเล่นโหมดนี้บ้างนะครับ คอมเมนต์หน่อย ตอนแรกผมจะทำคลิปเอ่อเข้าไปเล่นโหมดนี้แหละ แต่ว่าเอ่อไม่ไม่มีเวลาที่จะชวนใครมาเล่นแล้วนะครับ มันต้องตั้งนึกว่าตอนแรกนึกว่าสุ่มได้ไง ไม่เคยมาลองเหมือนกันนะเนี่ย เออ ก็ขอให้ปรับแล้วกันนะครับในอนาคตให้มันสุ่มได้แล้วกัน แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันมีนะฮะผมเคยผมทายอะไรมันมักจะมาเสมอ <laughs> ผู้มาก่อนการนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับ นี่เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด นะ ยังไม่นานมากนะครับผม มาดูความคืบหน้ากันนิดนึงนะฮะ มาดูทีมหลักหน่อยนะฮะ ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ได้ทีมประมาณนี้หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับผม ก็ยังขาดแบ็กซ้ายอยู่นะครับ แบ็กซ้ายตัวจริง ผมรอเตโอเอรองเดสที่เปิดฟรีได้จากแพ็คอินเตอร์กับมิลานนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดลุ้นด้วยได้เตโอก็จบเลย เพราะมันได้แน่นอน แปด ตัวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเหลือทอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ จะไปทำอะไรดีนะฮะเอ่อขอเปิดตัวก่อนแล้วกันนะครับ มันมีเปิดฟรีนะฮะ ขอลุ้นเตโอหน่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องรับก่อนต้องรับก่อนก่อนจดหมายเนาะ รับก่อนรับก่อนรับก่อน นี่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 เปิดฟรี เปิดหนึ่งครั้ง ผมได้กองหน้าของอินเตอร์ไปเอ่อของมาคุสุรามไปรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็มีทองด้วยนะครับ login อีก ห้าสิบ ทองนะครับ สองร้อยสี่สิบ ทองนะครับผมอ่ะกดรับเลยปุ๊บนี่มีเหลืออยู่ สองร้อยสี่สิบ ทองหลังจากที่ซื้อแพ็คแมนยูไปนะครับเอ่อซื้อแพ็คเทนฮักไปนะครับอ่ะนี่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 ตัวนี้ตัวนี้อยู่ไหนนี่เราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยครับของฟรีนี่แหละฮะของดีเลยฮะเตโอเอรังเดสนี่ก็เป็นเอ่อตัวหลักใน ไอ ดี ไก่เนมาผมด้วยนะครับผมเปิดได้แล้วผมเป็นปั้น ไอ ดี ไก่เนมาไปเลยนะไอแบ็กซ้ายตัวจริงไปเลยนะตัน เก้าสิบเก้า นะครับผม speed ร้อยเลยถ้าใช้เทนฮักนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันมันได้ แปด ตัวแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณ login เข้ามาครบรอบนะครับสัปดาห์ละ สอง รอบก็คือพฤหัสจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสจันทร์ได้ไปเรื่อยๆได้ได้ครบแน่นอนคุณเล็งคุณเล็งไว้เลยว่าคุณจะเอาตัวไหนเป็นตัวหลักนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะแต่ถ้าเป็นสายไม่ฟรีสายเปย์คุณก็ไปดูตัว Epic ไปดู Big Time Show Time ไปนะแต่ว่าไอดีนี้เราสายฟรีนะครับผมไปลุ้นขอเตโออันเดสครับเตโอหน่อยครับผมเป็นตัวหลักเดี๋ยวอัพเลยนะถ้าได้เตโอมาอัพได้เลยเอาเลยเอาเลยไหมเอาเลยไหมขอเลยไหมเตโอครับผมมิลานมาแล้วฮุบฮุบโอ้ยชิลู ไม่เป็นไรเอ่อคลิปก่อน อี พี ที่แล้วผมผมอยากได้ชิลูนะครับเพราะว่าผมอยากได้ super sub ให้กับ ไอ ดี นี้นะฮะเพราะว่าใช้ตัวจริงเนี่ยก็เป็นนูเยสนะครับผมร่างทีมชาติก็โอเคแหละนะแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นการ์ดไฮไลท์สามารถใส่ skill ได้นะครับผมผมเคยใช้การ์ดเขียวอยู่นั้นนะใส่ skill ไม่ได้นะครับแต่ชอบนะฮะชอบด้วยความที่เป็น super sub ตัวใหญ่เปิดโหม่งเวลาเราเจาะไม่เข้าเราใช้วิธีเปิดโหม่งช่วงช่วง late game ส่งลงมาเป็นตัว super sub เลยนะครับโอเคอัพสิครับรออะไรใช้เป็นตัวหลักแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะต้องดูก่อนว่าเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองน่าจะต้องเป็นตัวสำรองเนาะคิดว่าอาจจะต้องเป็นตัวสำรองนะครับกองหน้าล้นทีมเลยอ่ะอัพเลยแล้วกันนะครับผมอัพไปเลยอัพไปเลยอัพไปเลยที่อัพนี่ก็ต้องใช้อย่างประหยัดประหยัดนะฮะกดแบบนี้จะประหยัดที่สุดนะครับปุ๊บโอเคเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าจะอัพแบบไหนนะครับชิลูสักครู่ครับ ผมว่าค่าพลังเกมรุกอะครับของกองหน้าเนี่ยมันมันสำคัญนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมจะอัพให้ดูนะครับอ่ะใส่ลงตัวจริงก่อนแต่จริงๆน่าจะต้องเป็นตัวสำรองเพราะมี super sub นะครับนี่มี super sub นะครับผมก็คงเอาไว้เป็นตัว super sub แหละเหมือนไอดีไก่นี่มาผมมี super sub ร่างอ่ะชิลูร่างกัดเขียวนะครับเอ่อร่างนี้มันตันได้ เก้าสิบหก นะครับซึ่งถ้าเกิดผมกด auto เนี่ยปุ๊บนะฮะมันจะได้ Dexterity สิบสอง มันจะใส่ Dexterity สิบสอง เลยนะครับแล้วตัวเกมรุกอะครับผมมันไป เก้าสิบสี่ เลยนะครับซึ่งไอ้พวกกองหน้าสายจบสกอร์แบบเนี้ยความเร็วจะน้อยนะครับการครองบอลจะหนืดหน่อยนะครับดู dribbling ดิหกสิบแปด น้อยมากนะครับผมแต่ไม่ต้องล็อกไม่ต้องเลี้ยงนะครับผมรอจบสกอร์อย่างเดียวกองหน้าประเภทนี้ไอตัวค่าพลัง awareness เนี่ย attacking awareness เนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นมากนะครับผมแต่ใจหนึ่งอ่ะผมก็อยากใส่ตัวจัมให้ชิลูหน่อยนะครับผมจัมตอนนี้มันมันอยู่ที่ แปดสิบห้า นะซึ่งถ้าเกิดผมทำให้มันเป็น เก้าสิบ สีฟ้าได้จะดีมากเลยนะครับแล้วได้ความแข็งด้วยนะครับแล้วก็ได้ heading เพิ่มไปด้วยนะถ้าเราใส่เอ่อ aerial strength ซึ่งตอนนี้ aerial strength แค่สี่แต้มเท่านั้นเองซึ่งกองหน้าอย่างชิลูครับผมคิดว่าควรจะใส่ aerial strength เพิ่มเข้าไปนะครับเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราจะต้องลดเนี่ยผมก็ไม่อยากไปลด shooting ไง shooting เนี่ยการจบสกอร์นี่ก็สำคัญเกมรุกก็สำคัญนะครับผม dexterity ไม่อยากลดเลยแต่ผมอยากได้จัมป์นะครับเพิ่มให้เป็นสีฟ้านะครับผมก็เอามามาเอามาเปิดโหม่งอย่างเดียวอะจริงๆไอ้ตัวค่าเกมรุกก็สำคัญนะหาตำแหน่งการขึ้น take อะแต่จัมป์ก็สำคัญอ่ะผมผมตัดสินใจแล้วผมจะลองดูก่อนนะถ้ามันไม่ work จริงๆเนี่ยค่อยรีรีค่าพลังใหม่นะครับผมผมจะเอา dexterity ออกนะครับเออตัดใจแต่มันก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะเนี่ยเอาออกไปเหลือสิบนะครับเอ่อ attacking awareness ก็จะบวกอีกสองใช่ไหมก็จะเป็นเก้าสิบเอ็ดสีฟ้าอยู่นะครับส่วนค่าเอ่อ position point ที่ได้ขึ้นคืนมาหกแต้มเนี่ยผมก็จะไปใส่ที่ aerial strength เลยนะครับผมจากสี่เนี่ยใส่ไปเลยครับผมปุ๊บเป็นเจ็ดเลยสี่เป็นเจ็ดนะครับจะทำให้ตัวจัมป์เนี่ยเป็นแปดสิบแปดเนี่ยบวกอีกสองก็จะเป็นเก้าสิบสีฟ้าสวยๆแล้วก็ได้เอ่อ heading ด้วยแล้วก็รวมถึงไอความแข็งแกร่งด้วยนะครับผมอ่ะผมจะลองอัพแบบนี้ก่อนนะแปด ศูนย์ สี่ สิบ สี่ เจ็ดนะครับอ่ะไปลองใช้ดูก่อนจะได้เก้าสิบหกเหมือนกันนะครับตันเก้าสิบหกนะครับไอ้พวกพวกตัว super sub เนี่ยครับเราไม่ต้องเอาตันร้อยอะไรหรอกครับผมส่วนใหญ่มันจะมีค่าพลังที่มันมันเหมาะกับการเป็น super sub เช่นเกมรุกนะครับผมลูกโหม่งอะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งชิลูทีเด็ดนะฮะเป็นทีเด็ดเลยนะฮะตันเก้าสิบหกก็จริงแต่ว่าเป็นทีเด็ดได้ในช่วงท้ายเกมนะครับอ่ะสูงร้อยเก้า เก้าสิบสาม ดูค่าพลังนะ ดูค่าพลังที่ผมอัพได้นะครับเกมรุกเนี่ยก็ยังอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด อยู่นะ ก็ถือว่าสูงแต่มันก็ไม่สูงเท่ากับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม มันสูง เก้าสิบ เก้าสิบสี่ ป่ะเออเนี่ยนี่นี่นี่ได้ได้ heading เป็น เก้าสิบห้า เลยนะครับได้อย่างเสียอย่างเว้ยเสียอย่างแล้วก็ได้อย่างนะเก้าสิบห้า นะครับแล้วก็จัมเนี่ยนี่เราได้จัมเป็น เก้าสิบ นะครับอืมเห็นไหมอันนี้เราเพิ่มอันนี้ส่งมาแล้วก็ได้ความแข็งแกร่งด้วยนะครับซึ่งเป็นผมว่าเป็นเป็นค่าพลังที่มันสำคัญมากสำหรับกองหน้าประเภทอย่างชิลูนะครับสำหรับ Aerial Strength นะครับผมก็ใส่เข้าไปแต่อย่างไรก็ตามครับผมก็เดี๋ยวขอขอลองก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งใน อี พี ต่อไปแล้วกันว่าชิลูอัพแบบนี้เราเล่นเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดจะต้องรีเดี๋ยวผมจะรีในรอบหน้าแล้วกันเพราะว่าแพ็คนี้มันอยู่ยาวๆเนาะเผื่อใครเปิดได้หรือเผื่อใครเป็นสายฟรีแล้วต้องการเล่นชิลูนะครับอืมมี Aerial Superiority ด้วยมี Super Sub อยู่แล้วนะครับเออเดี๋ยวผมอาจจะไปใส่ skill เพิ่มมา Sole Control อะไรพวกนี้นะเออไม่ต้องใส่ก็ได้นะเอาเป็นตัว super sub ประหยัดประหยัด safe safe นะครับนี่ เก้าสิบหก แต่อย่างไรก็ตามครับก็จะต้องเป็นตัวสำรองนะถึงจะ work ที่สุดนะครับสำหรับชิลูด้วยความที่ stamina ไม่เยอะนะครับด้วยความที่มันไม่สามารถที่ไปเปิดหม่งทั้งเกมได้มันน่าเบื่อนะ <laughs> เอาไว้เปิดหม่งในช่วง late game หรือว่าเราเจาะไม่เข้านะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนหรือเปลี่ยนกองหน้ามานะครับโอเคได้ชิลูไปนะครับเสริมทัพมา อี พี นี้นะฮะแล้วก็อะไรอีกครับผมจุดโทษจุดโทษหน่อยอ่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะแต่ว่าจุดโทษยิงทุกรอบนะครับจะพลาดหรือไม่พลาดไม่รู้แต่ว่าขวาตั้งแต่เกิดครับขวาตั้งแต่เกิดโอกาสเข้าสูงมากนะครับมีพลาดบ้างก็มีนะฮะนี่เป็นแลบที่สามแล้วนะเนี่ยอ่าถ้าเราครบแลบนี้แล้วนะครับเราก็จะได้เปิดฟรีนะครับผมนี่นี่นี่ Chance Deal Worldwide นะครับผมเราจะได้เปิดฟรีเออโรนัลโดไงเออเอาโรนัลโดเป็นตัวจริงไงกองหน้าผมอ่ะ <laughs> ไอดีไก่นี่มาใช่ป่ะอืมเออแบ็กซ้ายคอสตากุต้าเหรอแต่ผมก็อันนี้เป็น defensive full back นะครับเออเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองเล่นครับต้องลองเล่นครับเดี๋ยวจะครบเอ่อแลบสามเนี่ยประมาณอีกสักกี่วันถ้าเกิดใครไม่พลาดเลยนะยี่สิบเก้าหารหก หก สามสิบแปด หก สี่ สี่ ห้า สามสิบประมาณห้าวันถ้าเกิดยิงไม่พลาดเลยนะถ้าเกิดใครยิงไม่พลาดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันเนี้ยประมาณอีกห้าวันนะครับเราจะเปิดไอตัว chance deal ตรงนี้นะครับผมได้ลุ้นสี่ตัวเนี้ยหนึ่งครั้งนะครับผมเออก็คำนวณให้เสร็จสับนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะสำหรับ ไอ ดี สายฟรีต่างๆนะ ไอ ดี สายเปย์ก็เปย์ไปนะครับผมเอ่อเปิดแพ็คก็เปิดไปนะครับส่วนวันนี้จะเก็บทองเพิ่มไหมขอเก็บสั้นๆหน่อยนะได้ตัดไฮไลท์มาให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เอ่อขอเก็บ J League แล้วกันนะครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนนะครับผมตัวยังไม่ค่อยมีนะฮะไปเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บซัปโปโรครับไปมันมีทีมมาให้นะครับแต่ว่าทีมโอ้ผมไม่ได้แลกไว้เลยเหรออุ้ยตัว J League ไม่ได้แลกไว้เลยเหรอโอ้ my god ไอดีไก่เมสซี่ไม่ได้แลก J League เหรอดราก้อนบอลอะไม่มาเลยอะโอเคใช้ทีมเดิมๆนี่แหละครับไป
A few moments later.
เล่นเลยครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเล่นไปเลย
浅野スルーパス、
ช่องนี้แหละครับ
これは惜しい。
危険なエリアをケアすることが必要ですよね。
ทีเด็ดลูกเตะมุมมีเปล่า
ただ攻撃をやりきってしまうクオリティは
มีเปล่า มีเปล่าเรา
求められるでしょうね。
ยิงซ้ำไป หวดเลยตูมเลยตูมเลยเออ
きた
ยิงใส่แบบนี้มันโคตรสะใจเลยนะถ้าเกิดในชีวิตจริงนะแบบบอลเรารออยู่แถวสองนะครับแล้วบอลกระชอกมาเงี้ยโอ้โหยิงโคตรสะใจบอกเลย
札幌がようやく均衡を破ります。茶島からマテウス。
เฮ้ยแดงไปเถอะอย่างเงี้ย
ドウグラス・ビエイラ、ここはファールです。
ไมเคิลโอลิเวอร์แจกแดงหน่อยครับ
注意に終わりました。
ไมเคิลโอลิเวอร์พูล <laughs> หยอกหยอก
さあ、満田。
ไม่ให้ไปโอ้ยเฮ้ยทำไมสกัดอย่างนั้นน่ะ
福森、
โอ้ย
これはいいディフェンス。マテウス。
อุ้ยลอดขาไปได้ยังไงลอดขาไปได้ยังไงเฮ้ยสกัดให้เคลียร์ให้พ้นดิโอ้โหเวลามันเข้าบอลเจ้มบอลแล้วบอลมันชอบแบบหลุดหลุดเท้าแล้วก็ไปเข้าทางเขาตลอดเลยวะเป็นอย่างนี้ชอบเซ็งเลย
さあ、ドウグラス・ビエイラ。シュート。
เอฟ ซี 東京としてはこの形を続けていきたいですよね。
ไปแล้วครับสวนกลับอย่างนี้สิครับฝังไปเลยลูกหนึ่งฝังเลยลูกหนึ่งข้างในครับเพื่อนรออยู่แล้ว
いい攻撃できてますからね。
そうですね、残り時間積極的にいきたいでしょうね。
ข้างในครับ เสาไกลเลยเสาไกลแล้วจุดนั้นผมโอ้โหไม่เปิดโค้งๆอย่างนี้วะ
ちょっとの
ไปแล้ว
เอฟ シー東京としてはいい攻撃だったんですけどもね。
เราต้องฝังฮะเราต้องฝังครับ รู้เรื่องกับเบื้องล้าวครับเราต้องฝังครับออกขวาไป
いましたがね、もう一度丁寧につないで
เราต้องฝังฮะ
点取りに行きたいですよね。
เติมมาเติมมาพลิกหมุนจ่ายยิงตุ้มหายเฮ้ยนิดเดียว
さあ、キム・ゴンヒ。ここで残り時間をどう展開
จ่ายเข้าในแน่นอนรอดักอยู่แล้ว
まずこの場面で絶対にしてはいけないのが失点ですよね。決して無理をしないことが最優先です。
ไป โอ้ยจับบอลปิ้นอย่างนั้นวะพี่เอ๋ย
もう一度サポート相手に隙があれば狙って
เฮ้ย ระวังพลิกระวังพลิกเฮ้ยเอ้ยเคลียร์ดิเคลียร์เออโหจับบอลช้าเหลือเกิน
ですけど。エフシー東京としては。
長いボールを入れます。
โอ้ยเพสุดท้ายเว้ย
ドウグラス・ビエイラから満田。
เพสุดท้ายเว้ย
フリーで
เพสุดท้ายเว้ยป้องกันได้สวยไป
さあ、アディショナルタイム。アディショナルタイムはさんぷんという表示です。
ข้างหน้าโอ้โหเสียบอลอีก
ホイブラーテン。さあ、満田。
ให้โอกาสเขาทำไมเนี่ยให้โอกาสเขาทำไมเนี่ยให้โอกาสเขาทำไมล้ำหน้าไปเอ้ยเก็บบอลไม่อยู่ช่วงท้ายเกม
リズム刻む。
ไมเคิลโอลิเวอร์พูลเป่าสักที <laughs> โอ้ยเกือบโดนช่วงท้ายเกมเหมือนกัน
最後の笛。
อ่ะหนึ่งร้อยทองที่ทรงคุณค่าครับผมสำหรับ ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับผมก็ผมเก็บทุกอีเวนต์อยู่แล้วนะแต่ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ้างนะทำคลิปบ้างลงคลิปบ้างนะครับแต่ว่าต้องเก็บนะครับสายฟรียังไงก็ต้องเก็บนะครับพลาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์เอ่อเจลีกนะครับผมบราซิลอะไรก็ต้องเล่นนะครับมีตัวหรือไม่มีตัวก็ได้เล่นนะครับผมก็ดีที่มันมีตัวเช่าให้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรับทองก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับเอ่อ อี พี ของเมสซี่นะครับเดี๋ยวผมมารายงานอีกทีนึงนะว่าชิลูเนี่ยเล่นแล้วเป็นยังไงที่อัพแบบนั้นนะครับผมเดี๋ยวต้องไปลองเล่นในแรงนะโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับห้าสิบทองที่ส่งคุณค่าได้อีกแล้ว
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.